คาร์บอนเครดิตเนี่ยก็หมายถึงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกนะครับ ภาคเอกชนหรือภาคราชการที่เป็นภาคที่ปลดปล่อยนะครับ คือเขาปล่อยเท่าไหร่เขาจะต้องมาปลูกป่าเพื่อจะเอาคาร์บอนเครดิตเนี่ยไปชดเชยในส่วนที่เขาปล่อย โดยการดำเนินการตามโครงการลดการปล่อย ก๊าซเรือนกระจก ภาคสมัครใจนะครับตามมาตรฐานของประเทศไทย การดำเนินการตรงนี้นะครับ มันก็จะต้อง ได้รับการรับรอง จาก องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจก หรืออบก.หลังจากที่มีการออกใบรับรองแล้วเนี่ยก็จะมีการดำเนินการ พอดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็จะมีการไป วิเคราะห์สำรวจแล้วก็ติดตามผลนะครับ แล้วก็มีการคิดคำนวณไอ้ตัวคาร์บอนเครดิตพวกเนี้ยเพื่อให้ได้ว่า แต่ละหน่วยงานที่มาเนี่ยเขามาปลูกป่าเท่านี้ แล้วเขาจะได้คาร์บอนเครดิตเท่าไหร่ นะครับ เพื่อที่จะเอาคาร์บอนเครดิตนี้ไปใช้ในการที่จะไป ลดปัญหาการปลดปล่อยต่างๆเนี่ยนะครับ บทบาทของเราประเทศไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะของกรมอุทยานแห่งชาติเราเนี่ยก็พยายามที่จะ เชิญชวน ภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรมที่เป็นผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้มาปลูกป่าเพื่อที่จะเอาเพื่อจะดูดคาร์บอนให้มากขึ้นนะครับเพื่อจะไปชดเชยส่วนที่เขาปล่อยออกมา อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นที่มาของคาร์บอนเครดิตนะครับ